คุณผู้ชมคะ สทนช.ค่ะ ได้จัดทำโครงการเจาะอุโมงค์ผันน้ำเขื่อนป่าสักเขื่อนลำตะคองค่ะ เพื่อที่จะผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปที่เขื่อนลำตะคอง ในการเสริมความมั่นคงด้านน้ำให้กับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติปูฐานความพร้อม ก่อนตั้งไข่โครงการเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนเขื่อนลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นจุดปลายอุโมงค์ผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปยังเขื่อนลำตะคอง และเป็นพื้นที่จัดการวัสดุขุดจากอุโมงค์เพื่อแก้วิกฤตการขาดแคลนน้ำโคราชระยะยาว
เนื่องจากสถานการณ์น้ำในระหว่างลุ่มน้ำป่าสักกับลุ่มน้ำลำตะคองเนี่ยนะครับเกิดความแตกต่างกัน ในยามที่ลำตะคองน้อย นะครับป่าสักก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น การสร้างความสมดุลของน้ำระหว่างสองลุ่มน้ำจึงเป็นสิ่งจำเป็น แม้ว่าตอนนี้เองลุ่มน้ำลำตะคองเองจะมีปริมาณน้ำมากนะครับแล้วก็2ปีหลังนี้ก็น้ำค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่โอกาสนี้เกิดไม่ได้บ่อยครั้งนัก นะครับสิ่งที่เกิดภาวะน้ำน้อยเองจะมีมากกว่า เนื่องจากความจุของอ่างเก็บน้ำลำตะคองณขณะนี้นะครับหลังจากเพิ่มความจุจากเดิมแล้วประมาณ373ล้านลูกบาศก์เมตร แต่ในขณะที่ปริมาณน้ำท่าที่มาจากฟ้าเองเนี่ยมีประมาณ214ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งหายไปประมาณสัก100กว่า เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่หายไปเนี่ยนะครับก็จะเอาน้ำจากลุ่มน้ำข้างเคียงซึ่งได้พิสูจน์ได้ชัดเจนว่าลุ่มน้ำป่าสัก มีศักยภาพสูงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการศึกษาอย่างรอบคอบว่าเมื่อไหร่จะผันน้ำจากลุ่มน้ำป่าสักมายังลุ่มน้ำลำตะคอง ซึ่งก็ได้มีข้อยุติว่าช่วงเวลาที่ผันน้ำที่เหมาะสมก็คือเดือนกรกฎาคมจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมโอกาสผันน้ำอยู่ระหว่าง 60-80%
สทนช.ได้เร่งรัดการดำเนินการการศึกษาความเหมาะสมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ ซึ่งใกล้แล้วเสร็จไม่เกินเดือนกันยายนนี้ ก่อนส่งมอบให้กรมชลประทานใช้เป็นกรอบแนวทางเตรียมความพร้อม เพื่อสำรวจออกแบบและนำมาตรการป้องกันแก้ไข และลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมไปใช้ ก่อนจะมีการก่อสร้างโครงการต่อไปค่ะ